ก็ห้องน้ำ
ให้เขาบนเอาไว้ให้ ทีแรกเขาจะให้เงินนะ
อ๋อ
สั่งเข้าไป
ที่ให้หวยถูกก็ยังไม่เคยได้เลยใช่ไหม ยังไม่
ได้ ไอ้มันเยอะๆ นะ ผมว่าซื้อแล้วนะ ไอ้ผมซื้อเยอะ
จ้ะ
ห้องน้ำคณะกัน
ยังไม่ได้อัญเชิญเลยนะคะ FC
เดี๋ยวเอาน้ำมาถวายปู่ที่นี่เลย
ก็สวัสดีค่ะ Thaiban TV กับแอดมินหญิงนะคะ วันนี้แอดมินก็อยู่ที่กระท่อมต้นมะพร้าวแม่หัดนะคะ ก็พ่อกำลังจะสร้างห้องน้ำนะคะ แต่ตอนนี้หลวงปู่สวงนะกำลังจะเข้าอยู่นะคะ
ถวายปู่เลยนะ ถวายนี่เลย
คุณเจ้าบ้านตะตึกกัน
มินก็มาครั้งแรกนะคะ ไม่เคยมา
ประมาณนี้
เพิ่งมาครั้งแรก หลวงปู่สวงนะคะ
ล้างขาแล้วมั้งนะ ร้อนนะ
ปู่จะล้างขาแล้ว
ขาแล้ว
หลวงปู่สวงเข้าแล้วท่านผู้ชม
กระเล่าเราหมูไปเดินตกหน้าเลย เดินหมูไปชายบนกระเล่า
ปู่เข้ามาจะไม่พูดนะ FC นะคะ
ปู่เข้ามาจะไม่พูดนะทุกคน เป็นแบบนี้นะ
ก็เลยเอาน้ำมาล้างขา
ล้างขา
ท่านผู้ชมก็กำลังจะสร้างน้ำหลวงปู่สวงลงแล้วนะคะ จะไม่พูดแบบนี้นะคะ ได้น้ำมากินน้ำแล้วล้างขา
ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ FC
ถวายแล้ว กระจูแล้วครับ
เอ็มร้อยบ่ อะไร
หลวงปู่ หมูไปคณะเรา หมูไปคณะละเรา
หลวงปู่สวงท่านก็นั่งท่าแต่อย่างนี้นะท่านผู้ชม ถ้าสังเกตในรูป อุ๊ กลัว ถือมีด โอ้ เอาฟืนมาถวายแล้วนะคะ
ยังเยอะ อ๋อ บอกว่าลูกตาเลยจ้ะ ลูกตา
ถวายฟืน
จ้ะ อ๋อ ไปช่วยลูกตา เดี๋ยวลูกตาปรับ
ท่านใดอยากจะมาสร้างห้องน้ำก็มาเด้อ ที่กระท่อมแม่หัดนะคะ ร่วมสร้างห้องน้ำกับแม่หัด ร่างหลวงปู่สวงนะคะ
ก็เลยเยอะๆ ได้ตรงเจ็บเตี้ย
ก็มาได้ที่กระท่อมต้นมะพร้าวนะคะ แม่มณีก็เอาฟืนมาถวาย
วันนี้เอาฟืนมาถวายด้วยนะคะ มาให้ปู่ ให้ FC
เอานะคะ
เอาให้เรา
ขอบารมีหลวงปู่สวง
ตามที่ปู่ให้โชคลาภช่วงนั้นนะคะ ก็21นะคะท่านผู้ชม
FC นะครับ
บอกว่าอย่าลืมนะคะเอาฟืนมาให้
หลังจากที่ปู่ให้เน้น
พี่มินก็เลยเอามาให้นะคะ
21ตอนนั้นนะครับสามตัวก็ไม่ได้ตามเลยนะครับเนื่องจากว่า ครับไม่ได้ตามนะครับก็เรียกปู่ลงหลายรอบนะ
จำได้ไหมคะแม่หัด 211 ออก
แต่ไม่มีโอกาสก็เลยปู่มาเข้ามาที่นะครับ
2212 นะคะเต็มเต็ม
ก็มาขอหลวงปู่ให้มาช่วยกัน
แล้วก็บอกว่าให้เอาฟืนมาถวายเพิ่งมานะคะท่านผู้ชมครั้งแรก
ตามให้หลวงปู่จริงครับ แม่หัดแม่จารึกนะครับ
ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นว่าหลวงปู่สวงท่านจะให้เลขอะไร
เป็นสถานที่กระท่อมต้นมะพร้าว ปู่ลงจะเขียนตัวไหนให้นะปริศนา งวดนี้นะครับ มาแบบรวดเร็วทันใจนะครับ
คนรวยบ่ลูกตา
ตาชอบมีดมากเลย
ถือแตะมีด
ถือแต่มีดอย่างเดียว โกรธแค้นอะไรเนาะหลวงตาหลวงปู่เนาะถือมีด
ขอคำไงบ่ลูกตาเนาะนี่กันตักเม็ด
โอ้ยนี่เรามันเอาตาหมอตา
ก็นับเลขเอานะกันที่หลวงปู่
สับสามครั้งนะ ปู่เหยียบไปแล้ว
เหยียบไว้ละ
เหยียบมีด
ตีปริศนาเอาเอง กี่ครั้ง
เหยียบไม่รู้จำไม่ได้เหยียบ
ไม่
สองครั้งนะเมื่อกี้นี่
ทุบลงกี่ครั้งสาม
สามหรือสองสาม
สาม
ทุบลงสามครั้ง
คนเจ้าก็ปึกเนาะลูกตา
แล้วก็เหยียบมีดไว้ท่านผู้ชม
โอ้
ตีเอาเองนะคะปริศนา
ตียากเด้อ ตามันจะเซ่หรือประมาณ
นะขวดที่สองแล้วท่านผู้ชม
ขวดที่สองเปิดน้ำขวดที่สอง
เมื่อกี้ล้างขา
อันนี้ก็ล้างขา
เอาล้างอีก
ที่หนึ่งล้างขา
ร้อนหรือเปล่า
โอ้
ที่สองก็ล้างขานะคะคือ
โหมีดตาย
หลวงปู่เฝ้าดู ทำห้องน้ำนะคะ ที่กระท่อมต้นมะพร้าว หลวงปู่นั่งเฝ้าเองเลย คุมงานเองเลยนะคะ
หลวงปู่คุมงาน
หลวงปู่คุมงานทำห้องน้ำ มาร่วมสร้างได้ที่กระท่อมมะพร้าวนะคะ
ปูนคนละทุงไปนะครับจะได้เสร็จไป
เนาะปูนคนละถุงมาร่วมสร้างไป
มาเองเลยก็ได้เด้อใครผ่านมานะครับ
ปกติไม่พูดงี้หรอ
ไม่พูดปู่จะไม่พูด
เอาละ
คนเจ้าส้มเล็กนู่นล่ะกู ลูกตา
โอ้ปู่เจ้าสม
นางกลับเฮาแต่ลูกตาย
โชคลาภด้วยปู่เด้อ
ไม่อยากรู้
แต่อันเนี้ยเฮาแต่ลูกตาย
เอง
เนี่ยเฮาปู่เฮาแต่ลูกตา
สมหลวงปู่ เจ้าอันนั้น
อ๋อชนดคนเจ้าล่ะ
ปู่
ตา แรง
โอ้หลวงปู่ได้กับหลวงปู่ก็อย่าลืมด้วยนะครับ ช่วยกัน
เนาะ
เล็กๆน้อยๆไม่ต้องเยอะนะครับ ตามมีตามเกิดนะครับ
เพิ่งเริ่มต้นนะคะเนี่ย ทำเองแล้วก็มีช่าง ก็จากปู่แล้วเนาะ โชคลาภเนาะ สองตัวสามตัวให้ FC ให้ลูก
ใช่ลุง ต้องขอจากหลวงปู่เลยเนาะ ถึงจะได้ห้องน้ำเนาะ
ขอหลวงปู่แล้ว
ขอหลวงปู่แล้ว
เขาจะให้
ถ้าหลวงปู่ไม่ให้จะได้ยังไงเสร็จเนาะ
ไม่เสร็จไป ในคำมงอีกประตูยังไม่ได้เลย
โอ้
มุงอีกเนาะ
เออ มุงอีกในปูยังได้
ในหลังคาได้แค่ปูน
นี่นะคะ ก็คือไม่มีงบนะคะ ต้องทำเองห้องน้ำ หรือสามารถเดินทางมาเองได้เลยนะคะ
แต่ก็แปลกนะ มาถึงก็ปูลงเลยนะครับ ไม่ต้องมีขั้นห้าขั้นแปดแล้วเนี่ย ลงง่ายมาก
หลวงปู่สวงท่านก็นั่งท่าอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม
ทำมือนะครับ ทำมือ ตีมือนะครับปู่ มีดนตรีในหัวใจด้วย
คนเจ้าก็ปึก เออ ปึกลูกตา เออ ปริศนาแจ้ง
ตีไม่เป็น ให้ FC ตีเองแล้วกัน
มวยปีระใบ ปู่ทำมวยปีระใบนะ ตีมือ ใบ
ห้าหรือเปล่า 5 นิ้ว
ไม่รู้นะ ทำมือแล้ว ตีไม่ออก
อันนี้ไม่รู้เรื่องหรอก
ถ้าเขียนให้ยังซื้อไม่ถูกเลย เซโรยต้องโกนเจ้าปึกเหรอเว้ย
ลูกตา
เราตี
ตี ให้หลวงตาเขียนให้ดีกว่า
สมเล็กชโนเราเซโรยละ สมเราเซประมาณ คนเจ้า
พูดแล้ว
สมปรัก สมปรัก หลวงตาสมปรัก
โอ้ สมปรักตา
แปลว่า สมปรักแปลว่า
โอ้ มันกัน
ฮะ
เออ สมปรัก
สมประมาณ หลวงตาอย่าประมาณ
อู้ ตังค์อยู่ในรถ
อย่าออกมาแน่อ่ะ
เออ
เออ ตาเซโอ้ย เออ
เออ ตาเซโอ้ย ตังค์อยู่ในรถ ยืมก่อน ยืมก่อนเร็ว เดี๋ยวไม่ได้หวย <laughs> มีอีกไหม ตังค์อยู่ในรถ ยืมก่อน ยืมก่อน
อ๋อ ไปมานี่หมดแล้วนะ เหลือแค่นั้นเอง
เดี๋ยวคืนให้
ตาเสียไปเลย
โอ้ย
ตาสมปรัก
ยังไม่พอ ยังไม่พอมั้งเนี่ย
ยังไม่พอตา
เอาเนี่ย
เป็นของ
ไม่ได้พกมา
อยากเอาให้หลวงตาได้ยังไง
ตาใช้หลวงตา
โอ้ บอกว่าขอเงิน
โอ้ ทำห้องน้ำเลย
สมลุย สมกัด
ขีดเส้นแล้ว ขีดแล้วนะ ขีดแล้ว ปริศนาแล้ว
ห้องน้ำ
เธอเพลา
หลวงปู่วาดห้องน้ำคุมเอง
ห้องน้ำเนอะ
หลวงปู่อยากได้ห้องน้ำท่านผู้ชม
เออ สีเหลืองอทองนะ
นินจาเต่าบ่
เออนะปู่
รูปคน
แปลหน่อย
ให้คนมาช่วยทำห้องน้ำ
ให้คนมาช่วยทำห้องน้ำ หลวงปู่อยากได้ห้องน้ำ ท่านผู้ชมก็มาร่วมบุญได้นะคะ การให้ยิ่งได้
หลวงปู่จะให้เลข ให้เลยครับ ให้เลย เดี๋ยวท่านจะให้อยู่ กุยกุยกุยให้
7 75 753 75
ปู่ให้กัน
โอ้ ตียังไงเนาะ หลวงปู่อยากให้ทุกท่านมาร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำด้วยนะคะ ก็ที่กระท่อมสูงนะคะ
อันหนึ่งเป็นเอาจับเลย
โอ้ย เจาะเอง
ตีเอาด้วยปริศนา
ตีเอานะคะท่านผู้ชม หลวงปู่หมายถึงห้องน้ำเหรอคะ อยากให้ทุกท่านนะคะ มาร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำกับหลวงปู่นะคะ ที่กระท่อมสูง ก็โชคลาภอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละท่านนะคะ ก็ตามนี้เลย ตีเอาเองนะคะ แอดมินตีไม่ออกนะคะ เห็นแต่ 7 เนี่ยแหละค่ะ 7 1 7 หรือ 7 นะคะ แล้วก็ 4 หรือ 5 3 ไม่รู้นะคะ ตีเอาเอง ลุ้นนะคะ หลวงปู่ถือปากกาจะวาดอะไรอีกเนาะท่านผู้ชม พิธีพันธ์ แล้วไม่รู้จะไปเขียนอะไรหรอก ลุ้นต่อ จะไปเขียนห้องน้ำบ่ ลงยันต์ห้องน้ำ ท่านผู้ชมมาร่วมสร้างกัน 735 ไหม เน้นตรงนี้ เน้นตัวนี้มากเลยท่านผู้ชม เลขอะไร เลขอะไร เน้นมากเลยเลขนี้ วงกลมย้ำแล้วย้ำอีก ท่านเน้นเลขนี้
เสียงแล้ว เอาบานเลย นี่คือเลขนะครับ
หลวงปู่สวงท่านนั่งท่านี้จริงๆ นะท่านผู้ชม นี่นะคะ ท่านผู้ชมก็ตีเอานะคะว่าเห็นเป็นอะไร หากมีโชคมีลาภก็มาร่วมสร้างห้องน้ำกับหลวงปู่สวงได้นะ ที่กระท่อมมะพร้าวนะคะ
ขออนุญาต FC ดูเอาเด้อ หลวงปู่เขียนให้แล้ว ตัวไหนเนาะนี่เนาะ
หลวงปู่สวงกำลังลงนะคะท่านผู้ชม ที่กระท่อมสูงมะพร้าวนะคะ เมื่อกี้หลวงปู่ก็เขียนในสมุด ตอนนี้ท่านกำลังจะสร้างห้องน้ำ ท่านผู้ชมสามารถเดินทางมาได้นะคะ ที่อำเภอบัวเชดนะคะ กระท่อมมะพร้าวนะคะ ก็ตีปริศนาเอาเองนะคะ ว่าหลวงปู่ให้อะไร
ทุกคนนะครับ นี่คือลายมือหลวงปู่นะครับ
7 5 หรือ 4 เนี่ยน่าจะ 3 ก็ลองตีเอาเอง อยู่ๆ หลวงปู่ก็เข้านะคะ นี่ ท่านั่ง ท่านั่งหลวงปู่ สวง
โซ่เนี่ยหลวงตา
แม่หัดท่านกำลังจะสร้างห้องน้ำนะคะ แล้วก็เขียนตรงนี้ ตีเอาเอง 735 แต่ท่านโหเน้นตัวนี้มากเลย ไม่รู้เลขอะไร 2 หรือ 9 หรืออะไร
เอามาช่วยหลวงตาจับอีกเลย ไปลงโจ้เลย เจ้าไปเรียนเด้อหลวงปู่เด้อ เรียนเลย
ก็อยู่ที่กระท่อมสูงนะคะ ก็วันนี้มาหาแม่หัดนะคะ ร่างของหลวงปู่สวงนะคะ